อันนี้คือต้องพันทำไมครับเนี่ยพี่
อันนี้คือไม่ให้มันแตก เกิดไม่พันปุ๊บมันจะทะลุเลย
อ๋อจะทะลุอ๋อเนี่ยที่แทงออกมาป่ะพี่อย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ครับเนี่ยมันจะร้อน ใช่แน่ๆอย่างเงี้ยเราต้อง
นั้นมีความร้อนสูงขนาดไหนครับ
โอ้โห ไฟขึ้นขนาดนี้ครับ
ครับ คือสามารถหลอมได้ทุกโลหะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ หลอมให้มันจนแบบเหมือนคล้ายๆน้ำวิ่งอะครับถ้าเกิดว่าทองไม่จัดเราเทไปปุ๊บมันจะเป็นขาดตอนมันก็จะเป็นแบบเว้ามั่งไม่เข้ากันนะครับ <laughs> ทองไม่จัดครับเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋อให้ อ๋อ ก้อน คำว่าไม่จัดคืออุณหภูมิไม่ได้
ทองใช่ครับพวกทองจะไม่วิ่งเข้าหากันเนี่ยครับอย่างเงี้ย
จะวิ่งไม่วิ่งเข้าหากัน
ใช่ครับเพราะอย่างนี้ก็คือเราก็ต้องมาหลอมใหม่
เพราะว่าเป็นเยอะจัด
ใช่ครับอย่างเงี้ยนะ
เป็นลักษณะนี้
ใช่ครับเนี่ยมันจะเป็นเบ้ารูอย่างเงี้ยครับ
ครับทองก็จะวิ่งลงมาเลย
ใช่ครับ
ถ้าวิ่งโอเคก็จะเต็มองค์
ใช่ครับ
ถ้าอันไหนอุณหภูมิไม่ได้ก็จะประมาณนี้นี่ นะครับทองวิ่งก็จะแบบขาดๆอย่างแบบนี้นะครับนี่
ใช่ครับนั่นแหละ อันนี้คือไม่ได้อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเราเทไปหลาย
นะครับ